สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ รูปไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ พระในวันนี้หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ หรือถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ องค์ที่หนึ่งพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระพุทธชินราชนะคะ เป็นองค์ที่สองนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามเป็นพระปิดตาเนื้อไม้แกะนะจ๊ะ พระปิดตาเนื้อไม้แกะนะคะ เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่เป็นพระกริ่งนะคะ องค์นี้เขย่าแล้วมีเสียงนะคะ ค่ะ พระกริ่งองค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็น เอ่อ หลวงปู่แสนอายุยืนนะคะ พร้อมกรอบนะคะ เขียนว่าเฮงรับทรัพย์นะคะ วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูด้านในนะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ข้างในเขียนอยู่ในถุงแบบนี้นะคะพี่ๆ ค่ะ องค์นี้นะคะ พร้อมกรอบนะคะ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ถ้าถอดถุงก็ใส่ได้พอดีอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ อย่างนี้นะจ๊ะ เป็นองค์ที่ห้านะคะ หลวงปู่แสน ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเอมนะคะ วัดคลองโป่ง จังหวัดสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ก่อนนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่หกนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่เจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ ค่ะ หลวงปู่ทวดเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดพระผงวัดปากน้ำนะคะ ค่ะพระผงวัดปากน้ำนะคะ เป็นองค์ที่แปดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าพระปิดตาไม่ทราบที่นะจ๊ะ เป็นเนื้อผงนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่เก้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบ เหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะคะ ศรีอยุธยา ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็น อ่า เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ พร้อมกรอบนะคะ ด้านบนเขียนว่าพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่ๆ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะคะ วัดใหญ่พิโลก ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองเป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อจง ค่ะ เป็นองค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะจ๊ะ ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นองค์ที่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่ องค์ที่สิบสี่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ หลวงพ่อปานนะคะ เป็นองค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะจ๊ะ องค์ที่สิบห้าเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบห้านะคะ พระสมเด็จนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะจ๊ะ องค์ที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองพู ด้านหลังนะคะ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะคะ ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ที่สิบหกนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดพระปิดตาเนื้อผงนะคะ ค่ะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ เป็นองค์ที่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ องค์ที่สิบเก้า อ่า อาแปะโลงสีนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ เป็นคู่ขายเป็นคู่นะจ๊ะพี่ๆ องค์ที่ยี่สิบ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพี่ๆสององค์นี้นะคะ รวมเป็น รวมเป็นหนึ่งองค์เลยนะคะ พี่ๆ ขายคู่นะจ๊ะ องค์ที่ยี่สิบนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชอบองค์ไหนโทรมาได้เลยหรือไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ ราคาเดิมนะคะ สามร้อย ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ ถ้าหากให้ดูเร็วไปก็ ทักมาทักไลน์มาดูรูปได้นะคะพี่ๆ ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาประมาณ ประมาณเกือบๆหนึ่งทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีจ้า